สวัสดีครับ แจ็ค Black Jack ครับ
คนห่างไกลปล่อยให้ฉัน
ก็ห่างหายจากวงการเพลงไปประมาณ สอง ปีนะฮะ คือตอนนี้กลับมาแล้วกับบุคคลสาบสูญซิงเกิลใหม่ที่เตรียมตัวมาอย่างดีเลย แล้วก็มีการทำการบ้านเรื่องของสไตล์เพลง คือเรียกได้ว่าทุกส่วนของโปรเจกต์นี้เป็นอะไรที่แบบจะมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแต่งเพลงด้วย แล้วก็ดนตรีรวมถึง music วิดีโอด้วยที่แสดงเองด้วยครับผม
แจ็คมาตรงกล้องนี้นะ มากล้องนี้นะ ทุกคนเลย เดี๋ยวหากล้องเดี๋ยวหากล้องครับเดี๋ยวหากล้อง
ชีวิตเราเหมือนเส้นขนานไม่ต้องพบกัน ไปตามชีวิตของคนที่แพ้
ยากตรงไหนยากทุกซีน เพราะว่ามันมีครบหมดเลยไม่ว่าจะเป็นของดราม่าเรื่องของแอคชั่นเรื่องของมีกุ๊กกิ๊กด้วย แล้วก็แบบเรื่องของตัวละตัวละครที่มีความสัมพันธ์กันหลายรูปแบบ ซึ่งจะว่ามันมันยากหมด
ให้ฉันเป็น
ซีนตกน้ำซีนตกน้ำเป็นซีนที่แบบถ่ายกันนานมาก แล้วก็กระโดดน้ำกันจริงๆเงี้ยซึ่งซึ่งตอนนั้นแบบมันมีการเทคนิคก็คือต้องไปถ่ายใต้น้ำด้วยแล้วแบบโหยตอนที่ภาพมันออกมาคือแบบมันมันเจ๋งมาก Big Production ขนาดนี้ดราม่าสเกลนี้แอคชั่นสเกลนี้คือมันเป็นอะไรที่ อาร์ เอส ไม่ได้มีมานานแล้ว แล้วพอมาในบุคคลสาบสูญเนี่ยจะคิดว่ามันเหมาะกับสไตล์เพลงทุกอย่างมันเป็น combination ที่ลงตัวแล้ว เพราะฉะนั้นคุณพลาดไม่ได้จริงๆ แล้วก็สามารถดูในที่ You Channel ครับ
ไหม